สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ การดูเป็นการอ่านตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ลัคนาราศีมิถุน ได้1ไม้เท้า The Moon The Tower 7ถ้วย 2เหรียญ 6ไม้เท้า The Star อ๋อ ขอโทษ Temperance The Star 8เหรียญ The Fool แล้วก็ราชินีถือเหรียญ การงานของคุณมันอยู่ในช่วงของการแบบ โดดเด่นนะคะ Temperance เข้าใจอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานเหมือนเดือนนี้คุณสามารถทำมันได้แบบสบายๆ จากก่อนหน้านี้อาจจะแบบแค่มองว่าจะทำได้หรือเปล่า มันเป็นเรื่องอะไรที่มันยากไปสำหรับคุณหรือเปล่า คุณจะรับมือกับมันได้ไหม คุณจะผ่านมันไปได้ไหม แต่เดือนนี้คุณทำแบบสบายๆ เหมือนคุณอาจจะไป ศึกษาไป คือทำให้ตัวเองรู้ลึกรู้จริง รู้ในเรื่องของงาน รู้ถึงแบบถ่องแท้ค่ะ สามารถทำงานออกมาอย่างสร้างสรรค์ ทำงานออกมาอย่าง พิถีพิถันถี่ถ้วน จนผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถของคุณ มันมีเรื่องของความช็อกเข้ามา เหตุการณ์ที่คุณอาจจะคาดหวังว่าอันเนี้ย สิ่งนี้ที่คุณทำไปอ่ะ มันอาจจะได้ประมาณนี้ มันน่าจะ พอสำหรับความสามารถของคุณแล้ว มันจะมีในเรื่องของการ รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันช็อก แต่เป็นช็อกในเรื่องดีนะคะ ผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถคุณ คุณอาจจะได้รับรางวัลบางสิ่งบางอย่าง เชิดชูเกียรติของคุณจากในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะได้รับของขวัญ แล้วก็อาจจะได้รับเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบเป็นโบนัสให้คุณอะไรแบบนี้เลย ค่ะ ในเรื่องของเงิน การเงินของคุณเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานเพิ่มนะคะ แล้วยังไงต่อคะในเรื่องของหน้าที่การงาน หน้าที่การงานของคุณ คุณมี passion มากๆเลย มีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ พร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะไฟท์ค่ะ หนึ่งดาบคือความคิดสร้างสรรค์ ทำอะไรแบบสำเร็จ ทำอะไรแบบมุ่งมั่น ทำอะไรแบบเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วย ค่ะ หนึ่งถ้วย คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ ผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถของคุณ แล้วก็เล็งเห็นว่าคุณเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานมากๆ คุณขยันค่ะ มันเป็นความขยันของคุณในช่วงนี้ การงานคุณโดดเด่นมากๆ แต่การโดดเด่นของคุณก็จะนำมาซึ่งความ โดนอิจฉาริษยา แล้วก็ แต่ความอิจฉาริษยาของเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ คุณจะได้รับ ของขวัญ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา เป็นโอกาสดีๆที่คุณควรจะได้รับ ผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถของคุณ ให้โอกาสคุณ อาจจะทำให้คุณได้อะไรเล็กๆน้อยๆ ได้ถ้วยรางวัล ได้เหรียญ ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็นำมา ในเรื่องของการเงิน การเงินคุณ จากก่อนหน้านี้อาจจะแค่เคยแบบว่า มันเป็นความยากลำบากก่อนหน้านี้ในเรื่องของการเงิน การเงินคุณอาจจะได้ลงมือทำในเรื่องของ ออนไลน์หรืออะไรเกี่ยวกับ โซเชียลอะค่ะ เงินที่อยู่ในอากาศอะไรแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้ตอนนี้ ได้เงินได้สิ่งนั้นที่คุณทำลงไปอะ มันเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการเงินอาจจะได้เงินจาก เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าทำไปเถอะค่ะ ในเรื่องนี้ มันผ่านไปได้แล้วคุณจะสามารถทำ ความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะ เหมือนคุณอาจจะไปทำลงโซเชียลมีคอนเทนต์ มีหลากหลายคอนเทนต์เลย ในหัวของคุณน่ะ แต่คุณยังไม่กล้าลงมือทำหรือลงมือทำไปแล้วมันเป็นการเริ่มต้น แต่ตอนนี้เหมือนคุณ เหมือนกับมันเป็นความมั่นคงของคุณแล้วอะ ในเรื่องนั้นที่คุณทำไปมันได้เงินค่ะ ได้เงินแล้วก็คุณมีคอนเทนต์ มี เป็นการทำแล้วได้เงินน่ะเหมือนกับว่าสิ่งนี้ไม่มีใครทำเหมือนคุณได้อะ ไม่มีใครมาลอกเลียนแบบคุณได้ไม่มีใครทำได้เหมือนคุณคุณ ทำแล้วยิ่งทำยิ่งได้เงินนะคะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ การเงินที่ดีขึ้นเลย จากก่อนหน้านี้อาจจะแค่เคยแค่หมุนเงินแต่ตอนนี้คุณ ยิ่งทำยิ่งได้เงินและเป็น ได้แบบมั่นคงยั่งยืนด้วยนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่คุณชอบคุณรักคุณรู้สึกว่าสบายใจกับการทำงานแบบนี้ค่ะ บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ การค้าขายออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะทำโซเชียลที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ ช่วงแรกๆคุณอาจจะแค่ รู้สึกว่าไม่มั่นใจรู้สึกว่ากังวลว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่มันจะมีเรื่องช็อกเข้ามา อาจจะมีแบบ ได้เงินก้อนใหญ่ ได้คนชื่นชมเยอะคนดูเยอะอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ ก็อดทนทำไปนะคะทำอย่างด้วยความสบายใจคุณทำได้ค่ะ แล้วได้เงินเยอะด้วยเป็นการวางรากฐานในการเงินที่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มในเรื่องของการเงินนะคะ โอ้การเงินของคุณคุณเหมือนสั่งได้อะ คุณมุ่นมีความแบบ เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้แล้วคุณทำมันทำแบบ ตรงไปตรงมานี่แหละนี่คือเป็น energy ของตัวคุณเลยตรงไปตรงมาพูดตามที่คิดอะไรแบบนี้เลย ค่ะ Hierophant ขอโทษ High Priestess แต่ว่าบางครั้งอารมณ์ของคุณน่ะ คุณอาจจะต้องปรับในเรื่องของอารมณ์ ของคุณอาจจะบางคนบางท่านถ้าไม่ใช่ในเรื่องของอารมณ์คุณอาจจะกำลังศึกษาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยกระดับจิตใจของคุณ บางคนบางท่านอาจจะไปทำเกี่ยวกับ ในเรื่องของ หมอดูหรืออาจจะไปทำในเรื่องของ ความสวยความงามค่ะอันนั้นก็จะได้เงินเยอะ ความสว่างไสวในเรื่องของการเงินการเงินคุณจะโดดเด่นเลยนะคะ The Sun มันเป็นช่วงเวลาที่คุณ เขาเรียกอะไรโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินมันเข้ามาเยอะค่ะเข้ามาแบบว่าเป็นความรุ่งเรืองเลย Judgment มันถึงเวลาที่คุณจะได้โด่งดังประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามา แต่ต้องขยันนะคะ ต้องขยันทำงาน คิงถือไม้เท้าก็คือขยันทำงาน มี energy ของการแบบว่า ไม่หยุดนิ่งอ่ะ ไม่หยุดนิ่ง ทำงาน ทำแบบมุมานะทำงาน ตั้งใจทำงานแบบสุดๆเลย ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้เหมือนคุณสบายใจขึ้น สบายใจในเรื่องของการ อาจจะคิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เริ่มต้น ความสัมพันธ์มาจุดประกายในเรื่องของความรักกันใหม่ มีไฟในเรื่องของความรักกันใหม่ เหมือนกับว่าคุณอาจจะมี plan ไป ท่องเที่ยว มี plan ทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วก็มันเป็นอะไรที่คุณเหมือนว่าปรับความเข้าใจกันได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน หรืออาจจะ มุมานะในการทำงานทำเงิน จนลืมคู่ของคุณ จนลืมเวลาช่วงเวลาของความรัก เหมือนคุณกำลัง เข้ามาปรับความเข้าใจ พยายามเอาใจใส่กันมากขึ้น แล้วก็ เป็นความรักที่รู้สึกอิสระ รู้สึกว่าได้รับความรัก รู้สึกมีความสุขอะค่ะ ในเดือนนี้ มันมีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามา เหมือนคุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณทำไมรู้สึกว่า สวยหล่ออะไรประมาณนี้เลย รู้สึกว่า เธอทำไม นุ่มนวลขึ้น มีความเอาใจใส่คุณมากขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายก็ เหมือนกับกลับมาเอาอกเอาใจมากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาของความผ่อนคลายอะค่ะ แต่บางคนบางคู่ก็อาจจะมีเรื่องช็อกเข้ามานะคะ ช็อกในเรื่องของการแบบว่า มีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆ มันจะมีในเรื่องของ การเข้ามา balance ความสัมพันธ์แบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการมอบของขวัญอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ สี่ถ้วย ห้าไม้เท้า โอ้ การันตีในเรื่องของชัยชนะในเรื่องของความรักนะคะ มีความสุขความสำเร็จในเรื่องของอะไรที่คุณคาดหวังไว้ในเรื่องของความรักค่ะ เหมือนคุณได้รับชัยชนะกับมัน มี energy ของความสุขอะ อาจจะมี อะไรเก่าๆที่กลับมา มอบให้กัน หรืออาจจะมารื้อฟื้น เรื่องราวเก่าๆในเรื่องของความรักที่เคยผ่านอะไรมาด้วยกันอะไรแบบนี้ บางครั้งมันก็จะมีในเรื่องของความ เหน็ดเหนื่อยคุยกันถึงในเรื่อง ที่มันผ่านมาที่เราเคย ทะเลาะกันเรื่องอะไรฝ่าฟันกับอุปสรรคอะไรมาด้วยกันคุณจะมี energy นี้มากขึ้นนะคะ energy การกลับมาคุยกันการ เข้ามาคุยในเรื่องเก่าๆกันอะ อาจจะผ่านเรื่องราวอะไรที่มันร้ายๆพอกลับมาคืนดีกันก็อยากจะพูดคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Sun ความรักคุณจะสว่างไสวจะสุขสดใส เป็นความละลาค่ะ ความรักคุณดีนะคะความสัมพันธ์ของคนมีคู่ กลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันแล้วก็เป็นความรักที่เติมเต็มกันพากันอาจจะพากันไปท่องเที่ยวก็ได้เนี่ยค่ะการเดินทางการได้รับข่าวสารดีๆการมองการไกลการวางแผนครอบครัว อาจจะมีการขยับขยาย ในเรื่องของ การใช้ชีวิตขยับขยายการ สร้างบ้านสร้างอนาคตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของคน โสดนะคะความสัมพันธ์ของคนโสด จะมีเข้ามาให้เลือกคนโสดจะรู้สึกละลามากๆ คนโสดจะรู้สึกว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะอะค่ะ มันอยู่ในช่วงของ ตกหลุมรักตกอยู่ในห้วงของความรัก รู้สึกว่าคุณได้รับความ ยอม มีการยอมรับในเรื่องของความรักอะค่ะอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณหลายๆคนพร้อมกันอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าอยากเปิดใจอยากเปิด รับกับความรักใหม่ๆก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเจอกับความรักที่มันเป็นตัวเลือก คุณอาจจะถูกเป็นตัวเลือกแล้ว คนคนนั้นอาจจะแค่ คบคุณแบบว่ามามาไปไปอ่ะ คุณรู้สึกว่าณปัจจุบันคือคุณเลือกได้ คุณเหมือนชนะกับในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ คุณชนะมันเหมือนกับคุณเป็นตัวก่อนหน้านี้คุณเป็นตัวเลือกแต่ตอนนี้คุณสามารถเลือกกับความสัมพันธ์ได้ คุณมี passion กันแบบโอ้โหล้านลามากๆ <laughs> คือล้านลามากๆ The Fool อะค่ะ เหมือนกับมีความสุขมีคนเอามาเอาอกเอาใจมีคนมาให้ความอบอุ่นมีคนมา สานสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก มีคนมาเอาใจใส่อะประมาณนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาดีๆของคุณในเรื่องของความรัก เดี๋ยวเรามาดูว่าคนโสดจะมีเรื่องอะไรเพิ่มคะ โอ้ เหมือนคุณปกป้องตัวเอง ป้องกันตัวเอง คุณอาจจะมีกำแพง คนที่จะเข้ามาหาคุณก็จะต้อง พิสูจน์ตัวตนนะคะ พิสูจน์ตัวเองนานหน่อยนะ เพราะคุณก็ไม่ให้เข้าถึงตัวเองง่ายๆ ไม่ให้เข้าถึงตัวตนคุณง่ายๆ ใครที่มาไม่ชัดเจนคุณบล็อกเลยค่ะ คุณอยากได้รับความชัดเจน คนที่ชัดเจนเท่านั้นที่จะ สานสัมพันธ์ความรักกับคุณได้ The World คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะที่เข้ามา หรือคนคนนั้นที่เข้ามาอาจจะ พูดเก่งคุยเก่ง เป็นนักแก้ปัญหา เป็นนักพูด เข้าใจคุณทุกเรื่องเลย คนคนนี้อาจจะมาด้วยการพูด การคุย การสื่อสาร ประมาณนี้เลย แต่ว่า จะผ่านด่านคุณได้ก็คือคุณสแกน คุณ เหมือนคุณจะสแกนเยอะเลยแหละ ใครที่เข้ามาต้องผ่านด่านความรักของคุณเยอะเลยค่ะ แต่จะมีเข้ามาหลายคนอยู่นะคะ ตัวเลือกเข้ามามากมายเลย อาจจะเป็นชาวราศีตุล ชาวราศีกุม หรือ เดี๋ยวดูให้เพิ่มนะคะ เป็นชาวราศีมิถุน มิถุนด้วยกัน อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ เป็นชาวราศีกัน ชาวราศีตุลก็ได้นะคะ ตุลขึ้นมา2ใบเลย แล้วเป็นชาววันอะไรคะ เป็นคนเกิดวัน อาทิตย์ค่ะ อาทิตย์โดดเด่นมาก วันมัดอังคารค่ะ วันวีนัสวันศุกร์ค่ะ แล้วก็วันจันทร์ อาจจะเป็น4วันนี้ก็ได้นะคะ ที่เข้ามาจีบคุณ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันจะมี energy ของ การเริ่มต้นใหม่ มันจะชัดเจนขึ้น คุณจะมี การเข้ามา คุยกัน มา balance ความสัมพันธ์ เข้ามาทำเติมเต็มความรักให้กันและกันนะคะ เหมือนกับคุณผ่านเรื่องราวอะไรที่มันเยอะแยะมากมาย มีเรื่องช็อกๆเข้ามา มีเรื่องของการเอาชนะกัน เหมือนกับว่า มันมี energy ของการ คุยกันที่ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ลงตัว ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการเลือก เป็นผู้ถูกเลือกหรือเป็นผู้ อยู่ในตัวเลือกอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันมี energy ของการ ได้รับชัยชนะในการเลือกก็คือคุณเป็นตัวจริง เหมือนคุณเป็นตัวจริง เหตุการณ์ที่หนิงอ่านนี่คืออาจจะสลับกันได้นะคะ ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายคุณอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นการเลือกโดยการเริ่มต้นใหม่คุณและเขา กลับมาหันมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาให้ความรักแบบเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นตัวจริงของกันและกัน ให้ความสบายใจ ให้ความรักที่เป็นหนึ่งเดียวอะค่ะ แล้วก็ส่ง เสริมกันในเรื่องของการเงินด้วย การเงินคุณจะ มั่งคั่งด้วย หรือคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า อบอุ่นมากๆ มีความที่รักกันแบบมั่นคง ค่ะ ประมาณนั้นเลย คุณจะมีความสุขมากๆค่ะเดือนนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ของชาวลัคนาราศีมิถุน โอ้ คุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณได้ทะเลาะกันหรือไม่เข้าอกเข้าใจกัน คุณจะได้ปรับความเข้าใจโดยที่เขาจะเข้ามาง้อคุณนะคะ แล้วก็จบจากเรื่องราวอะไรที่มัน ยืดเยื้อยาวนาน เพื่อจะได้เฉลิมฉลองกลับมา รักกันแบบ happy ending เหมือนเดิม ได้รับความยุติธรรมความชัดเจนในเรื่องของความรัก แล้วก็ลุ่มหลงกันมากๆ เป็นแบบเชิง 18 บวก คุณจะกลับเข้ามาสวีทวิดวิวกันเหมือนเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมนะคะ The Devil ก็คือความรักแบบ 18 บวกอะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน Listen ฟังกันค่ะ ฟังกันเยอะๆเลย แล้วก็ยกระดับจิตใจ เซอร์ไพรส์ แล้วสวรรค์จะเซอร์ไพรส์ให้คุณได้เจอกับ เรื่องราวความรักดีๆ หรือเจอเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ แต่คุณจะต้องรับฟังเพื่อน รับฟังสิ่งรอบข้าง แล้วก็รับฟังคู่รักของคุณ แล้วก็ยกระดับจิตใจ ยกระดับ ตัวเอง จากที่เคย เฟลอะให้มันดีขึ้นอะ ค่ะ ก็ประมาณนี้คุณอาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ในเดือนกันยายน เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเลขเด่นนำโชคกันดีกว่านะคะ เลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายน โอ้ หนึ่งดาบ เลข5ค่ะ เลข9แล้วก็เลข7เลข5เลข9แล้วก็เลข7อาจจะเป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนกันยายนนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุน วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หนิงด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ